ตามตำนานการสร้างพระแก้วมรกตที่ทางทีมงานช่องKANA LABได้เคยนำเสนอไปแล้วนั้น มีอยู่หลายทฤษฎีด้วยกัน ในวันนี้จะขอนำพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ถึงที่มาของพระแก้วมรกตว่าสร้างขึ้นจากที่ใด โดยใครและด้วยเหตุใดมานำเสนอไว้ณที่นี้ โดยมีข้อมูลจากประกาศวันสวดมนต์พระราชพิธีถือน้ำเล่มที่ 1 ในรัชกาลที่ 4 และชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภาคที่ 4 หมวดโบราณสถานและโบราณวัตถุ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่องKANA LABสวัสดีครับ จะขอกล่าวข้อความเรื่องพระมหามณีรัตนปฏิมากรพระองค์นี้ แต่ที่ควรจะเชื่อได้ และแต่โดยอนุมานตามหลักสำคัญที่มีในพระองค์พระพุทธปฏิมากรนั้น ว่าเหนือหนามแก้วศิลา ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมากรพระองค์นี้อย่างนี้ เห็นจะมีบ่อที่เกิดข้างเมืองฝ่ายเหนือที่ต่อกันกับแดนจีน เพราะตัวอย่างเคยเห็นมีมาแต่ข้างเหนือจีนบ้าง ดูคล้ายแก้วอย่างนี้ แต่ที่จะดีใหญ่เท่าแก้วที่เป็นองค์พระนี้ ก็ไม่เคยได้เห็น และได้ยินเป็นแน่ว่ามีที่ใดอีกเลย ซึ่งนอกจากพระบรมราชาธิบายถึงที่มาของแก้วผลึกที่นำมาสร้างเป็นพระแก้วมรกตว่าน่าจะมาจากชายแดนทางเหนือของไทยที่ติดต่อกับจีนแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ยังได้อธิบายอนุมานถึงผู้สร้างพระแก้วมรกตโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ฉะนั้นควรจะคาดการแน่ตามเหตุที่เห็นอยู่รอบคอบว่า พระมหามณีรัตนปฏิมากรองค์นี้คงจะเป็นของท่านผู้มีบุญเป็นเจ้าแผ่นดินเมืองของชนที่นับถือพระพุทธศาสนามากกว่าถือผีสางเทวดาและลัทธิอื่นๆ และมีบุญญานุภาพแข็งแรงมากกว่าเมืองใกล้เคียงโดยรอบคอบ และแผ่อาณาจักรได้โตใหญ่สมควรแก่เวลา เมื่อมนุษย์ยังไม่มีปืนใหญ่ปืนน้อยใช้ มีแต่ธนูหน้าไม้ หอกดาบแหลน เหล่ารบพุ่งข่มขี่กันด้วยกำลังกาย และพวกพ้องมากเท่านั้น ท่านที่เป็นเจ้าของเดิมที่ให้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ คงจะมีอานุภาพมาก จึงได้แก้วก้อนใหญ่ถึงเพียงนี้มา ไม่มีผู้อื่นที่จะคิดริษยาช่วงชิงไปได้ และมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากกว่าอยากได้เงินทองและเกียรติยศตามวิสัยโลก จึงไม่ได้ขายแก้วนั้นเสียแก่เมืองอื่น เอาเงินทองก็ดี หรือจะเก็บแก้วก้อนนั้นไว้ทั้งใหญ่ ไว้อวดผู้อื่นให้เป็นเกียรติยศก็ดี เห็นท่านผู้นั้นจะมีศรัทธาปลงเห็นว่าสิ่งอื่นจะยิ่งกว่าพระพุทธรัตนะไม่มี ทว่าแก้วก้อนนั้นทำเป็นพระพุทธรูปเห็นจะประเสริฐยิ่งกว่าเก็บไว้และจะใช้อย่างอื่นจะเป็นเกียรติยศในชาตินี้แก่บ้านเมืองนั้นและจะเป็นกุศลให้ผลเป็นประโยชน์ในชาติหน้าแก่ผู้ที่ได้สร้างเป็นพระพุทธรูปนั้นจึงสู้เสียสละแก้วก้อนใหญ่ให้มาเลื่อยผ่าตัดเจียนเจรไนให้ได้สันฐานและประมาณที่ควรจะเป็นองค์พระพุทธรูปและเพราะเสียดายเนื้อแก้วก้อนใหญ่จึงให้เหลือเศษไว้ภายใต้พระพุทธปฏิมากรนั้นหาได้ตัดเสียให้ราบเสมอไม่และก็เพราะมีพระราชานุภาพมากของแข็งนักจะตัดแต่งแก้ไขได้โดยยากก็ยังอุตสาหะให้ทำจนสำเร็จได้ด้วยฝีมือช่างคนเดียวหรือหลายคนที่เป็นฝีมือดีรู้ท่วงทีสันฐานประมาณทำการโดยพินิจหมดจดสนิทชิดชมไม่มีที่ได้ตินักจนถึงขัดผิวชักเงาเกลี้ยงเกลาสิ้นขนแมวแก้วจะขัดผิวชักเงาให้ขึ้นให้ดีที่สุดเพียงใดก็ทำได้ถึงเพียงนั้นความอนุมานเห็นดังว่ามานี้ ซึ่งในส่วนนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีพระบรมราชาธิบายโดยอนุมานว่าผู้สร้างพระแก้วมรกตนี้เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ฝักใฝ่ในองค์พระศาสนาละทิ้งซึ่งความโลภสละซึ่งแก้วผลึกใหญ่นี้สร้างเป็นพระพุทธรูปเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไปและที่ฐานของพระพุทธรูปนั้นด้วยที่เป็นแก้วผลึกองค์ใหญ่จึงทรงเหลือรากไว้เป็นฐานของพระพุทธรูปและนอกจากนี้แล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ยังทรงมีพระราชปรารภว่าพระแก้วมรกตนี้ฝีมือการสร้างนั้นประณีตนักสามารถทำให้สวยได้ถึงเพียงใดก็ทำได้สวยถึงเพียงนั้นและยังทรงอนุมานถึงที่มาของสกุลช่างในการสร้างพระแก้วมรกตนี้ไว้ด้วยโดยปรากฏข้อความตอนหนึ่งว่า อันหนึ่งจะว่าด้วยฝีมือช่างที่ทำพระพุทธรูปพระองค์นี้นั้นเล่าเมื่อพิจารณาเทียบเคียงดูก็เห็นเป็นฝีมือช่างที่เอกทีเดียวในครั้งหนึ่งคราวหนึ่งจะเป็นฝีมือช่างข้างอินเดียคือเมืองเบงคอละราชสุรัตและเมืองแขกพราหมณ์ข้างมัชฌิมประเทศที่ไทยเรียกเมืองเทศนั้นก็ไม่ใช่เลยอันหนึ่งจะเป็นฝีมือสิงหลมอญพม่าเขมรและไทยเหนือและจีนก็ไม่ใช่ดูฝีมือไม่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกับพระพุทธรูปซึ่งเป็นฝีมือช่างในเมืองทั้งปวงที่ออกชื่อมาเลย ถ้าจะว่าเป็นฝีมือเทวดาดังตำนานว่าก็เห็นว่าฝีมือเทวดาคงจะผิดกว่าฝีมือช่างมนุษย์ทั้งปวงไปทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบโดยละเอียดดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือช่างเหนือโบราณข้างเมืองเชียงแสนเห็นคล้ายคลึงมากกว่าฝีมือของช่างเมืองอื่นและถึงจะเป็นช่างก็จะเป็นช่างดีช่างเอกทีเดียวไม่ใช่เลวทรามด้วยเป็นของงามดีเกลี้ยงเกลามากอยู่ไม่หยาบคาย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจากหนังสือชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ภาคที่ 4 หมวดโบราณสถานและโบราณวัตถุ ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไป หากมีข้อเสนอแนะใดๆ หรืออยากรู้เรื่องอะไร อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ